Bitcoin นะคะใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะเราก็จะเห็นว่า Bitcoin เนี่ย ใน time frame week เนี่ยตอนนี้ลงมาทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 4นะคะ ขึ้นไปเนี่ยทำ3แล้วก็ sideway ในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 4อยู่นะคะ Bitcoin เนี่ยจะต้องเบรก 73,400 ให้ได้ก่อนนะคะเราถึงจะมองเป็นลักษณะของการขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave 5นะคะณปัจจุบันเนี่ยยังคง sideway ในภาพของตัว wave ที่เป็น wave 4นะคะก็รอให้เขา sideway ให้จบก่อนสำหรับในส่วนของตัว Bitcoin ค่ะ
เขาบอกว่าติดดอยในรอบล่าสุดตรงไหนที่พอจะช่วยได้บ้างหมายถึงว่าถ้าตรงไหนที่ควรจะต้องยังไงก็ต้องคัดเลยครับครูไก่ต่อให้เราขาดทุนยังไงเนี่ยก็อาจจะต้องยอมแพ้ไปก่อนนะครับ
ตรง 61,897 ค่ะตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าถ้าหลุดตรงนี้
อืม
บางครั้งมันอาจจะไม่มีในส่วนของตัวเวฟ5ก็ได้นะคะเราก็อาจจะถ้าหลุด แถว 61,897 เนี่ยเราก็จะมองเป็น A เด้ง B แล้วก็หลุดตรงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการหลุด A เพื่อที่จะลงไปทำในส่วนของตัวเวฟ 4 นะคะพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าหลุดในส่วนของตัว 60,000 กว่านะคะ 61,897 เนี่ยก็คือเรามองเป็นการลงแล้วจะลงค่อนข้างหนักนะคะก็คือลงหนักที่เท่าไหร่นะคะเราก็จะมองไป 55,000 แล้วก็ 45,900 นะคะอันนี้สำหรับในส่วนของตัว Bitcoin ค่ะ
Bitcoin เนี่ยถ้าจะมีพักตัวหรือมีทิ้งตัวเนี่ยนะครับนะก็จะเป็นสัญญาณ throwback ที่ลงมาทดสอบแนวรับ
อืม
แนวต้านเดิมที่จะกลายเป็นแนวรับจำได้ไหมครับแนว 60,000 แนว
ครับ
60,000 จำได้ไหมมันเป็นแนว 60,000 ที่อยู่มานานหลายปีมากแล้ววันดีคือดีมันผ่านพรวดแล้วมันไม่เคยลงมา
อืม
test เลยที่เราคุยกันว่าเนี่ยถ้ามันจะลงมา test ก็ตรงนี้แหละจุดแนวรับบริเวณ 60,000 ซึ่งก็ลงมาพอดีเป๊ะนะครับอีกช่วงนี้ลงมาทิ้งยาวมัน 60,000 แล้วก็ฟื้นเลยงั้นผมมองว่าตรงนี้ครับฐานเดิมที่เคยเป็นแนวต้านจะกลายเป็นแนวรับที่แข็งแรงนะครับ
อืม
ตรงนี้น่าสนใจนะครับ Bitcoin เนี่ยถ้าตรงนี้ยึดอยู่เนี่ยนะครับในช่วงที่เขามีการ
อืม
ทำอะไรนะ ที่เขาทำทุก4ปีครั้ง
วิ่ง
วิ่งใช่ไหม halving ใช่ไหมนั่นแหละก็5,000
อืม
เท่าที่ครับ 57,000 ถึง 6,000 เนี่ยจะเป็นฐานสำคัญของการตั้งต้นของ cycle
60,000 อ่า
ศักราชเท่าที่ครับ 57,000 ถึง 60,000 จะเป็นฐานตั้งต้นใหม่ของศักราช
อืม
Bitcoin ที่อาจจะไม่ได้เจอตรงนี้อีกแล้วนะครับถ้า
อืม โอ้โห
เพราะนี่มันเป็นเพราะว่าอย่าลืมว่านี่มันเป็นแนวต้านที่แข็งแรงมากนะพี่มันทิ้งแนวต้านนี้มาเป็นหลายปีอะ
อืม
แล้ววันดีคือดีมันเบรกขึ้นไปแล้วก็ต้อง throwback ลงมาเนี่ยก็ ประมาณนี้เลยงั้น 57,000 ถึง 60,000 นะครับเป็นรับสำคัญของ Bitcoin ซึ่งลงมา test แล้วด้วยนะครับแล้วก็ฟื้นเลยต้องไปดูว่าจะไปหรือว่าจะลงมาย่ำสักทีหนึ่งอันนี้ตอบไม่ได้แต่ว่าความเสี่ยงของคนเล่น Bitcoin ก็อยู่ตรงนี้แหละ 57,000 ถึง 60,000 ครับ
แต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ยอาจจะรอให้มัน break all time high ตรงนั้นไปก่อนไหมครับอาจารย์จิมหรือว่าตรงนี้ก็น่าลุ้นละ
คือถ้าคนเป็น trading อะครับถ้าคนเป็น trading นะครับ ประเมินโทษทีนะครับถ้าคนเป็น trading นะครับประเมินความเสี่ยงใช่
มัน disconnect
<laughs> ประเมินความเสี่ยงว่าโซนตรงนี้นะครับ โอเคไหมซึ่งตรงนี้ต้องบอกจริงๆแล้วเริ่มไม่โอเคแล้วนะเพราะว่ามันขึ้นมาไกลจุดที่โอเคก็ตรง 60,000 ถึง 57,000 ที่เราเคยบอกเขาที่แล้วนั่นแหละมันลงมาวูบเดียวจริงนะแวบเดียวแบบเหมือน
อืมใช่ครับก็ตีกลับเลย
flash sell แล้วก็ขึ้นเลยมีคนรอตรงนี้อยู่เยอะพอสมควรงั้น ถ้าเราซื้อสะสมสมมติว่าคุณเป็นนักสะสม Bitcoin แล้วคุณศรัทธาในสินทรัพย์นี้โอเคก็อาจจะเหมือนทองคำนะถ้าเรามองว่ามันเหมือนทองคำนะจะเป็นทองคำดิจิตอลนะถ้าคุณมองอย่างนั้นนะ ก็เก็บได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติคุณเป็น trading ถ้าเป็น trading เอาให้ชัวร์นะครับนะแน่นอนที่สุดครับก็ต้อง เบรกตรงนี้เดี๋ยวไปดูกันหน่อยซิเบรกตรงไหน ก็ใช้ VWAP band นะครับที่จะได้สอนนับหนึ่งนะ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับตรงนี้ครับทุกคน นี่ถ้าสมมติว่า คุณอยากจะเอาชัวร์นะฮะว่าเฮ้ยมันฟื้นแล้วจริงๆนะครับนะมันต้องทะลุ band นี้ขึ้นไปครับนั่นก็คือ68600จดไว้นะครับ ถ้าทะลุ68600ขึ้นไปเนี่ยนั่นหนึ่งนะ68600ถ้าวันไหน day ปิดสูงเกินนี้เมื่อไหร่นะครับแสดงว่ารูปแบบเนี้ย พักตัวจบแล้วมันก็จะปึ้ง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 ทำ new high แต่ถ้ามันยังพักตัวไม่จบมันจะไม่เกิน68600ครับเดี๋ยวมันก็จะลงมาย่ำนี้สักทีหนึ่งก่อนมันอาจจะไม่ย่ำทีเดียวเพราะเป็นแนวรับที่แข็งแรงบางทีแนวรับที่แข็งแรงมากๆแล้วคุณอีกมันอาจจะต้อง test สัก 2-3 ทีเพื่อความชัวร์ว่าเฮ้ยตรงนี้จะเป็นฐานใหม่จริงๆใช่ไหมนะครับงั้นก็ ถ้าใครเป็นสายสวิงก็ดูให้เกิน68600ก่อนแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายที่เก็บของก็ดูความเสี่ยงนี้ว่าโอเคอย่าให้หลุดตรงนี้แล้วกันนะครับ
เมื่อตอนกลางวันพี่ถามว่าตอน 11 โมงมันอยู่ที่ตรงไหนฮะ ครับมันอยู่ที่ 61,000 62,000 ตอนนี้ถ้าคุณลองมาตามที่พี่บอกนะคุณต้องไปฟังเทปนะครับไม่ใช่เห็นผ่านหน้าจอแล้วก็ไอ้พวกขยะเยอะนะฮะไอ้พวกสกังเยอะนะฮะโอ้มึงเก่งมากเลยนะอย่ามาแสดงไอ้อาการอะไรการโพสต์
อืม
ในโซเชียลที่ทำให้ตัวเองมันต่ำตัวมันต่ำตมเลยนะฮะ ไปฟังดูนะครับว่าแนะนำมาเมื่อตอนกลางวันนะฮะ business อะไรอะไรนะครับพี่ให้บอกว่าเนี่ยมันจะ คือตามทฤษฎีอีกมันเริ่มมีสัญญาณซื้อแล้วใช่ไหมครับแล้วเนี่ยมันทำ A B C ครบแล้ว
ครับ ครับ
ฮะ มันก็จะวิ่งกลับละนะฮะวิ่งกลับไปในโซนของ 70,000 แล้วถ้าผ่านนะฮะผ่านตรงนี้ไปนะฮะ นะครับมันจะขึ้นมาประมาณ 83,000 คุณจะเอาไหมล่ะ 15,000 เหรียญนะคุณจะเอาไหมล่ะ นะครับถ้าคุณเอาคุณก็ลองไป ก็ถามว่าลองตัวนี้ลองได้ไหมก็ลองได้ไงแต่ลงมาจะมากกว่า 60,000 ทนได้ไหมล่ะถ้าทนไม่ได้ก็ไม่ต้องเล่นใช่ไหม คือแค่จากกลางวันมาถึงตอนนี้มันแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ เนี่ยดูนะแต่ตลาดเปิดมาตอนเช้าเนี่ยนะครับ 9:30 เนี่ยนะครับ มัน 60,000 แล้วตอนนี้มัน 66,000 แล้วไงมัน 10% แล้วไงมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของ Bitcoin ไหมฮะ นะครับเพียงแต่ว่าเรามองว่าการปรับฐานของมันตรงนี้เรียกว่า cycle ที่4นะฮะ cycle ที่4นะครับ1นะฮะ2อันนี้นะครับมานะฮะเวลาเรานับขึ้นเราอันนี้เรานับขึ้น week เรานับมา1 2อันนี้เป็นขึ้น3นะครับ อันนี้อยู่ในขึ้น3เราก็ดูว่าไอ้3เนี่ยจะจบเมื่อไหร่นะครับ3เนี่ยจะจบเมื่อไหร่ไอ้ขึ้น3เนี่ยมันจะมี5คลื่นฮะ5คลื่นของอันนี้ของตัวเล็กเนี่ยลองไปศึกษาดูนะ ลองไปศึกษาดูนะฮะเราเห็นภาพนะฮะเห็นไหมครับว่าจากเราเริ่มนับอันเนี้ยนะฮะ จากอันเนี้ยเห็นไหมฮะ3เนี่ยมันจะเป็น1 2 3เห็นไหมครับซึ่งสัดส่วนของ3เนี่ยมันได้พอสมควรละนะฮะ เมื่อเทียบกับ1แต่ถ้าให้ได้จริงๆเนี่ย นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มัน1 2 3แล้วมันทำ4เรารู้ว่า4เพราะว่าเห็นไหมฮะ เรารู้ว่า3เพราะว่ามันทายสูงกว่าเดิมแล้วมันเริ่มทำ4ละ เรียนรู้ง่ายๆนะครับเรียนรู้ไปคู่กับ editor เป็น4ละ4แล้วก็จะเป็น5นะครับ5อันเนี้ยมันคือจบ3นะครับ จบขึ้น3นะครับอันเนี้ยแล้วมันจะลงแรงนะ ซึ่งเราไม่ทราบว่า3จบตรงไหนนะครับแต่ก็น่าจะจบโซนขึ้นไป ถึงเราดูนี่นะครับอันนี้เป็น1 2 3 4 5เนี่ย5อันนี้คือจบ3อันนี้นะครับ แล้วยังมี4 5อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เรากำลังดูว่ามันจะไปจบที่ตรงไหน นะครับ น้อยสุดก็คือ 83,000 ครับ 83,000 ซึ่งน่า พรุ่งนี้ halving ใช่ไหม
อืมใช่ครับ
คนก็บอกว่าสถิติ Bitcoin เนี่ยมันขึ้นหลัง halving แต่พี่ถามอีกว่าเงาแหกตาดูไหมเนี่ยมันขึ้นก่อน halving เนี่ย มันไม่ได้ทำตามสถิติแล้วคุณจะไปพูดสถิติกันอีกไหม อีกว่าจริงไหม เขาบอกว่าเมื่อก่อนนะมันจะต้องขึ้นหลัง
ครับ
halving 6 เดือนแต่ที่ขึ้นมาก่อนไง ก็แสดงว่า halving เนี่ยแล้วมันจะขึ้นแล้วพุ่งทะลุขึ้นไป นะครับมันไม่ทำตามสถิติมันทำมาก่อนในคุณก็เห็นอยู่ถูกไหมครับ คุณเห็นอยู่แล้วเนี่ยมันขึ้นมาก่อนไง นะครับถ้าคุณเอาสถิติมาใช้อ่ะมันใช้ไม่ได้กับทุก กับทุกตราสารแหละมันไม่ได้เดินตามสถิติให้มันเดินทำตาม เหตุการณ์ปัจจัยที่เกิดขึ้น นะครับ ก็สรุปว่า ตราสารตอนนี้ก็ที่ ไม่ต้องระมัดระวังมากก็คือ นะครับเราซื้อล็อตสุดท้ายกันมาคือตอน 40,000 นะฮะตอนที่เนี้ย1 2เนี่ยนะ ตอน 40,000 แล้วเราก็อย่างมากเราก็เท่าทุน นะครับแต่อย่าขึ้นไปนะขึ้นไปเราก็จะกำไรก็สบายใจเงินที่เอามาซื้อก็ ศูนย์ได้ไปส่วน Bitcoin จะเป็นอะไรปล่อยมันไปให้มันเป็นอะไรเดี๋ยวก็รู้เองว่ามันเป็นอะไรนะครับโลกเปลี่ยนไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น Bitcoin จะเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ได้นะฮะ อันนี้เราก็มาตามดูแต่มันมีค่าไหมครับ อีคิดว่าคนที่ก็ออก ETF มาซื้อ Bitcoin เนี่ยเขาคิดยังไงเหรอ เขาไปหลอกลูกค้าเขามาเสียหายเลย
เป็น asset class
มันก็ ถูกไหม มันก็จะเป็นอาจจะเป็น asset class ระดับแบบทองคำก็ได้ถูกไหม แบบทองคำอ่ะแต่ไม่ได้เป็นเงินอ่ะจะไม่ได้เป็นเงินนะครับ แบบทองคำอ่ะนะครับเอาทองคำมันมีค่าเลยเหรอพี่ถามจริงว่าวันหนึ่งคุณติดอยู่ในถ้ำเนี่ยเหมือนเด็กที่ติดอยู่ในถ้ำนะ ครับติดอยู่15วันติดอยู่30วันแล้วมีทองคำอ่ะแล้วตายไหมฮะไม่มีข้าวกินอ่ะ ตายไหมครับ
ครับ
ตายไง
ครับ
แต่มันมีค่านะครับ ในลักษณะหนึ่งของมันอ่ะคือคนยอมรับว่ามันมีค่านะครับคุณจะไปดูถูกเรื่องความเชื่อของคนที่เขาเชื่อว่าทองมีค่ากันมาตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมียนะครับคือทองคำมันเป็นโลหะที่ไม่ขึ้นสนิมและมีจำนวนจำกัด นะครับจำกัดเพราะว่าคนเอาไปเก็บไว้นะไม่เอามาใช้นะเอามาใช้ก็แขวนคอก็ แขวนไว้เท่าไหร่มันก็อยู่เท่านั้นนะฮะเพราะนั้นทองคำมันก็จะถูกเก็บไว้โดยที่ไม่เอามาใช้ นะครับ Bitcoin ก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับกำหนดไว้21ล้านเหรียญเว้นแต่นะครับถ้า ซาโตชินะฮะหรือมีควอนตัมไปแก้นะครับแก้เงื่อนไข Bitcoin นั้น Bitcoin ก็ ราคาจะวูบนะครับอย่าลืมว่ามันเป็นดิจิทัลนะครับมันแก้ได้หมดนะฮะ ครับอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวของที่เราคาดการณ์ว่าตราสารที่สงครามจะเกิดนะครับตอนเกิดสงครามนะครับ Bitcoin ก็ลงนะครับ ตอนนี้สงครามก็ยังอยู่ Bitcoin กำลังจะขึ้นรอบใหม่ไม่เกี่ยวกันเลยกับสงคราม